สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจัสตินครับ ชื่อบี้ครับ
ชาชา นิชา
เรามาจากโรงเรียนอะไร
อัสสัมชัญบางรักครับ
เตรียมสุวรรณภูมิค่ะ
เด็กโรงเรียนเตรียมนี่ชอบเด็กอัสสัมชัญปะ
ชอบค่ะ ชอบค่ะ
จีบก่อนคิดไหมฮะเธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะ
แล้วเราว่าได้อยู่ไหมเด็กแบบเด็กเตรียมอะไรเงี้ยได้อยู่นะ
โอ้ได้เลยครับ
ได้เลยได้เลย
ได้
เป็นเธอได้ไหม คนที่ฉันคอย ตามหามาสาย
คือที่จริงพี่ก็ยืนอยู่นะ และเด็กเตรียมบอกว่าหุ้ยพี่อัสสัมชัญสองคนนั้นน่ะ ดีมากเลย นี่ดูเลยดูดูดีมากเลยพี่ก็เลยอ่ะจัดการให้ละกัน วันนี้มาทำอะไรที่สยาม
เดินเล่นครับเดินเล่นมากินข้าวเดินเล่น
เดินเล่นกับเพื่อนค่ะ เดินเล่นกับเพื่อน
แล้วมาสองคนนี้แฟนเราว่าไหม
ไม่มีแฟนค่ะ ไม่มีแฟน
แล้วถ้าสองคนนี้นี่มีแฟนนี่เป็นเรื่องเลยนะ เรามีแฟนไหมเอา
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไอ้ยา
อายุไม่เท่าไรก็อยากให้ใจได้เป็นของเธอก็อยากจะเจอเธอคนนี้มาตั้งนานมารักกันได้ไหม
สเปคเราเป็นไง
ตัวเล็กน่ารักครับ ตัวเล็กขาวๆน่ารัก
แล้วเราอะสเปคเป็นไง
ชอบหนุ่มอัสสัมค่ะ
ว่าห่างกันประมาณ14 เซนติเมตรไม่คิดไป far away ฉันกลัวว่าเธอจะหาว่าความคิดฉันดูไม่ดี
เราอยู่มอะไรอะ
ม.3 ค่ะม.3 ค่ะ
ม.3ครับม.3ครับ
เราชอบ รุ่นเพื่อนหรือว่ารุ่นเพื่อน
ฮะ รุ่นเพื่อนรุ่นเพื่อน
เฮ้ย นี่นะพี่มีขนมโปโกโร่มาให้ด้วย นี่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 ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
บอกตอนนี้ไม่รู้จะ
ขอบคุณนะครับ อยู่อย่างนี้เลยจะติดตามกันดูนะครับว่าสี่คนนี้จะเป็นไงต่อโอเควันนี้บ๊ายบายครับทุกคน